สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่ เข้ามานะครับรับชมพระเครื่องนะครับผมในช่องจ่าโทเฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับแล้วก็รีวิวนะครับผม พระรูปหล่อนะครับ หลวงปู่ทวด วัดช้างให้นะครับผม ปีพ.ศ. 2525นะครับผม นี่นะครับ เขาเรียกว่าเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดรุ่นรศ200นั่นเองนะครับผม องค์นี้จะเป็นพิมพ์เล็กนะครับมีกล่องเดิม นี่คือพิมพ์เล็กนะครับ เขาจะมีพิมพ์ใหญ่ด้วยนะครับผมแต่ว่าพิมพ์เล็กอันนี้ก็ ไม่ได้เล็กมากนะครับ อันนี้ผมเทียบกับหัวไม้ขีดปี35นะครับ แล้วก็มาเทียบกับพิมพ์ใหญ่ รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับ อันนี้คือพิมพ์เล็กรูปหล่อพิมพ์เล็กของ รุ่นรศ200นะครับปีพ.ศ. 2525เนี่ยก็ไม่ได้เล็กมากนะครับแต่ว่าขนาดเนี่ยกำลังกระทัดรัดหน้าแขวนเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่ชอบพระไม่ได้ใหญ่มากนะครับ มาดูกันที่กล่องนะครับผม เป็นนะครับ เป็นพระรูปหล่อมีกิ่งนะครับผมกิ่งหลวงพ่อทวดนะครับวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะครับผม นี่คือกล่องขององค์นี้นะครับที่เลี่ยมเงินนะครับ กล่องแบบฝายยกขึ้นนะครับ เนื้อทองทิพย์นะครับ องค์นี้เนื้อสวยมาก เป็นพระหล่อนะครับองค์นี้ผมก็ไปเลี่ยมเงินมาให้อย่างดีแล้วนะครับ กันน้ำนะครับผมสวยๆพระหล่อเต็มนะครับ ด้านล่างของพระเนี่ยจะอุดกิ่งนะครับผม แล้วก็มีโค้ดนะนะครับ อุดกิ่งแล้วก็มีโค้ดนะ ดูแกะลายสวยมากนะครับ หัวสิงยกซุ้มนะครับ ด้านข้างพญานาคลึกๆหนาๆนะครับแกะลายลึกๆหนาๆงานเฉียบสวยนะครับ พระรุ่นรศ200นี้นะครับ จะออกที่วัดช้างให้นะครับในปีพ.ศ. 2525 โดยตรงนะครับสร้างในวาระที่นะครับกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ศพนะครับผมครบ200ปีนะครับ ก็จะเป็นพระที่พิธีใหญ่มากนะครับมีท่านอาจารย์นองวัดทรายขาว เป็นเจ้าพิธีในการปลุกเสกนะครับแล้วก็มีเกจิคณาจารย์แดนใต้ร่วมปลุกเสกมากมายคับคั่งเลยนะครับแล้วก็มีหลวงปู่หมุนนะครับวัดเขาแดงตะวันตกนะครับประทับร่างทรงหลวงปู่ทวดด้วยนะครับ สำหรับงานนี้นะครับผมเป็น งานที่พิธีใหญ่จริงอะไรจริงนะครับ หน้าแขวนนะครับแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับรศ200นะครับ อันนี้พอดีผมได้มาใหม่1องค์นะครับ ก็จะมาให้ดูนะครับว่าโค้ดด้านล่างของ รุ่นรศ200ที่ผมเลี่ยมไปเนี่ยเป็นยังไงนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะไปส่งไปเลี่ยมต่อนะครับ ก็จะให้รู้นะครับว่าเป็นพระพิมพ์เดียวกันแบบเดียวกันนะครับ เนี่ยด้านล่างจะเป็นแบบนี้นะครับอุดกิ่งดังนะครับมีโค้ดตัวนะอยู่เนี่ยเขย่าจะดังนะครับ คือเป็นแบบนี้นะครับให้เพื่อนพี่ๆได้รู้นะครับ ว่าพระองค์นี้นี่เป็นแบบนี้แต่ว่าพอดีเลี่ยมเนี่ยเขาปิดมานะครับแต่ว่าเมื่อแกะมาเนี่ย ถ้าไม่เป็นเหมือนที่ผมบอกนะครับว่ามีโค้ดนะไม่มีกิ่งนะครับ เดี๋ยวผมแถมเงินให้10,000นะครับผม ไม่ต้องห่วงนะครับเอาไปใช้นะครับเอาพระไปด้วยนะครับแล้วก็แถมเงินให้10,000อันนี้เลี่ยมมาเพื่อ ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ใช้งานนะครับ ไม่ได้มาปิดบังซ่อนเร้นอะไรทั้งสิ้นนะครับ ด้านหลังขององค์พระเนี่ยนะครับ อันนี้พอดีมีองค์ใหม่มาพอดีเลยผมก็จะให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูรายละเอียดดูดีเทลนะครับ เขาก็จะมีนะครับตรงนี้นะครับคำว่าวัดช้างให้ แล้วก็รศ200นะครับ ก็เป็นที่รู้กันนะครับว่าเป็นปีพ.ศ. 2525นะครับ นี่นะครับผม มีคำว่าหลวงพ่อทวด ด้านข้างตรงนี้นะครับวัดช้างให้ตรงนี้คำว่ารศ200นะครับ เนื้อทองทิพย์นะครับ หลวงพ่อทวดนะครับฐานบัวเนี่ยเป็นพระหล่อเห็นไหมครับมีคาบเบ้าด้วยฐานบัวคว่ำบัวหงายนะครับ หัวเข่าสวย มือประสานสวยแดงๆนี่มีการใส่เนื้อสตางค์เก่าเข้าไปด้วยนะครับ เราจะเห็นแดงๆ ตรงไหปลาร้านี่ เส้นคอชัด มีแดงๆส้มๆนะครับ ใบหูติดชัด เส้นหน้าผากตาคมนะครับ สังกตินี่สวยเลยนะครับส้มปิดเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ พระสวยคมมาก เลี่ยมก็สวย พระไม่ผ่านการใช้งานนะครับนอนกล่อง สังคติ ประคตนะครับริ้วจีวร คาบเบ้านะครับเป็นพระหล่อ เส้นท้ายทอยเส้นคอติดชัดเส้นผมด้านหลังติดนะครับ ใบหูหล่อติดชัดเจน นี่ สวยๆนะครับ ปิ๊งปิ๊ง องค์นี้นะครับ พร้อมกล่องเดิมนะครับพระอย่างที่บอกนะครับว่าเป็นพระที่พิธีใหญ่มากๆนะครับ เป็นพระที่พิธีใหญ่มากนะครับ สำหรับรุ่นนี้ ก็สำหรับองค์นี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับท่านใดสนใจนะครับผมองค์นี้นะครับ ผมเปิดราคาไว้นะครับ ที่ 7,500 บาทนะครับเลี่ยมก็เกือบ 2,000 แล้วนะครับผมพร้อมเลี่ยมพร้อมส่งด่วนพร้อมประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับเนี่ยเป็นพระที่พิธีใหญ่ หน้าแขวนอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับสำหรับรุ่นรศ200นะครับ สนใจนะครับโทร0988นะครับ541366เชษนะครับผม นี่นะครับ สำหรับนะครับ พระเครื่องในช่องนะครับก็มีอีกมากมายเลยนะครับเชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับเข้าไปติดตามนะครับรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแล้วก็ กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับจะได้แจ้งเตือนนะครับผม ให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับได้รับชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้อง ขออนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ